สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหนองมีความฝันของน้องเล็ก มาบอกสู่ฟังครับผมแต่บ่าวหนองบ่ได้เว้าเองครับน้องเล็กเป็นคนเว้า เองแล้วก็ยืนยันในความฝันของเจ้าของหลายคนอยากเห็น ได้ยินเสียงอยากได้ยินเสียงเจ้าของฝัน มื้อนี้ครับ น้องเล็กเพิ่นบูชาหลวงปู่กับบ่าวหนองไปแต่ บอกแล้วก็ขนลุก ปู่ยังไปไม่ถึง แต่น้องเล็กฝันเห็นปู่แล้ว ความฝันเป็นแบบใดเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันครับ แล้วก็จะมีสรุปตัวเลขถ่ายคลิปให้นำครับ รับโชคไปนำกันงวดวันที่16กรกฎาคม68เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวไปรับชมรับฟัง ความฝันของน้องเล็กนำกันครับผม
หนูจะเล่าความฝันให้ฟังเมื่อคืนหนูฝันดีมาก
นะ
แต่พี่บ่าวไม่ต้องอัดเสียงนะถ้าพี่บ่าวนั้นพี่บ่าวก็เอาไปเล่าใน YouTube ได้
ได้
เมื่อคืนสงสัยจะเป็นที่หนูแบบว่าจะบูชาหลวงปู่มาไว้ในรถป่าไม่รู้นะที่ว่าหนูขอบูชาหลวงปู่ที่องค์เล็กๆอะที่ไว้ในรถอะ
อืม อืม
เมื่อคืนหนูไม่ได้นึกถึงอะไรเลยนะพี่บ่าวหนูก็คุยกับแม่เสร็จยัน5 ทุ่มหนูก็ไปนอน
อือฮึ
แล้วหนูก็ฝันว่ามีคนเอารูปปั้นหลวงปู่น่ะมาไว้ที่บ้านใครหนูไปบ้านใครไม่รู้ไปบ้านเพื่อนหรือไปบ้านใครไม่รู้แล้วมีคนเอารูปปั้นหลวงปู่สวงน่ะมาตั้งไว้
อืม
หนูก็ไม่ได้สนใจแล้วนะหนูก็เดินไปเดินมาหนูไม่สนใจหนูก็หันมาดูเอ้านี่มันรูปปั้นหลวงปู่สวงนี่หนูก็ว่าอย่างงี้
อืม
สักพักไอ้ความคิดเราอะคือแบบ อยากจะคุยอะอยากจะคุยเล่นกับเขาแบบว่าในเป็นรูปปั้นอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ถามหลวงปู่ หลวงปู่ ไอ้ปวดฉี่ไหมหนูถามงี้หนูถามแบบเป็นรูปปั้นนะตอนที่หนูถามเขาเป็นรูปปั้นอยู่หนูถามหลวงปู่ปวดฉี่ไหม
อือฮึ
พอพัก รูปปั้นลุกขึ้นมาเดินได้อะเขาบอกเออพอดีเลยปวดเยี่ยวพอดี
อืม
ไปหนูว่าอ้าวปวดฉี่พอดีเลยบางงั้นเดี๋ยวหนูพาไปเข้าห้องน้ำหนูก็ว่างี้เขาพาแล้วหนูก็เขาก็เออมาเออพาไปหน่อยปวดเยี่ยวพอดีเขาพูดอย่างนี้เขาก็จับแขนขวาหนูพากันเดินหนูก็เดินมาแบบเหมือนว่าเดินไปบ้านอีกหลังหนึ่งไปเข้าห้องน้ำที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม
แล้วก็พอกำลังเดินไปหนูก็คือพี่บ่าวหนูเห็นแบบ หนูได้ทั้งได้สัมผัสหนูทั้งได้คุยหนูได้เห็นแบบจังๆตอนที่เขาพูดอ่ะหนูเห็นแม้กระทั่งฟันเขาซี่ล่างมาอยู่ซีกหนึ่งอ่ะ
อืม
หนูกำลังที่ว่าเดินพาเขาเข้าห้องน้ำอะเขาก็คุยไปคุยมาแล้วสักพักก็พาเดินไปแล้วก็มีผู้ชายคนแก่ๆสองคนเหมือนว่าเขานั่งอยู่ตรงหน้าห้องน้ำอยู่แล้วตรงบ้านหลังนั้นอยู่แล้วอะ
อ่า
แล้วเขาก็เห็นหลวงปู่เขาตกใจ เขาหันมาเขาเห็นหลวงปู่เขาร้องเฮ้ยเขาร้องเฮ้ยอย่างเงี้ยหนู
อือฮึ อืม
ก็คิดว่าเขาจะร้องทำไมหนูก็คิดว่าเขาจะร้องทำไมในเมื่อหนูก็แค่พาหลวงปู่มาเข้าห้องน้ำอะไรทำนองเนี้ยหนูก็คิดอย่างนี้ไง
อืม
แล้วสักพักหนึ่งลูกชายหนูเขาก็วิ่งมาเขาก็เอาไม้กระเท้าอะมาให้หลวงปู่
อืม
ตอนแรกก็หลวงปู่เขาจับแขนหนูข้างขวาน่ะจับแขนหนูไว้ ในฝันนั้นคือเราก็ไม่ได้นึกหรอกว่าเป็นพระแล้วเขาจะจับเราได้เปล่าคือตอนนั้นก็ยังไม่นึกไง
อ่า
แต่หนูอะได้เห็นเขาจังๆอะ แบบ พูดตอนพูดกับเขาหนูเห็นฟันเขาซีกเลยนะพี่บ่าวตอนฟันมีข้างล่างมีอยู่ซีกหนึ่ง
อือฮึ อ่า
แล้วตอนนี้เขาหนูก็พาเขาเดินไปแล้วก็มีผู้ชายสองคนแก่นางเขาก็ตกใจเขาหันมาเขาตกใจเขาร้องเฮ้ยเขาร้องเงี้ยหนูก็เอ้าร้องตกใจทำไมสักพักลูกชายหนูก็วิ่งเอาไม้กระเท้ามาให้บอกหลวงปู่ไม้กระเท้าเขาก็บอกแล้วเขาก็ปล่อยแขนหนูเขาบอกเอองั้นเองก็กลับไปได้แล้วเดี๋ยวหลวงปู่เดินไปเองเขาพูดอย่างงี้
อือฮึ อืม
เดี๋ยวหลวงปู่เดินไปเองแล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวหลวงปู่ให้โชคแล้วได้แล้วก็แบ่งคนละครึ่งเขาพูดอย่างเงี้ย
อ่า
หนูก็ แต่ในความฝันนะเหมือนหนูกับหลวงปู่สนิทกันอะหนูก็หันมาแล้วหนูก็พูดผางหัวเราะว่า
อืม
พูดผางหัวเราะว่า ไหนล่ะหลวงปู่ไหนล่ะหนูก็ว่าอย่างนี้ไหนล่ะจะให้โชคหนูไหนล่ะแล้วก็เขาก็บอกว่า
อ่า
เออน่ะ เขาว่าอะไรวะ มันอยู่ที่ตัวเองหรืออะไรหรือเองเดินไปเองก็เจออะไรเงี้ยแบบแล้ว พอเขาได้ไม้กระถาเขายืนแบบตัวตรงเลยอะแล้วหน้าเขาก็แย่ๆทำหน้าแบบเหมือนในรูปอะหน้าเขาก็แย่ๆแบบว่าเออเองเดินไปเถอะเดี๋ยวเองก็อะไรเดี๋ยวเองมันอยู่ที่ตัวเองหรืออะไรสักอย่างอะแล้วสักพักพอดีแม่หนู
อืม อ่าฮะ
เข้ามาเที่ยวหาหนูแล้วเขาเปิดประตู เข้าห้องน้ำประตูดังหนูก็เลยสะดุ้งตื่นหนูก็เลยไม่รู้แล้วหนูตื่นมาโอ้โหพี่บ่าว
ก็
หนูไม่เคยฝันถึงหลวงปู่ขนาดนี้เลยอะแบบ
อ่า
หนูได้สัมผัสได้คุยได้แบบว่า ยืนเดินเดินไปคู่กันนะเดินคุยนี่หนูคิดว่านี่มันหลวงปู่สวงเลยนะเนี่ยหนูคิดตื่นขึ้นมาหนูคิดโอ้โหแบบ
อ่า แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่ ที่เห็นปู่น่ะจำได้ไหม
พี่บ่าวหนูไม่รู้ว่าบ้านเลขที่ของใครแต่บ้านเลขที่ของหนูที่ว่าถ้า
อ่า
มันก็คล้ายกับคล้ายบ้านหนูหนึ่งอะแต่มันเป็น104ไงบ้านเลขที่ของหนูที่เมืองกาญอะ
อืม
แต่หนูไม่รู้ว่า
104 ไม่แน่เด้อ
มันเป็นบ้านหนูหรือเปล่าเพราะในความฝันมันแบบเหมือนไม่ใช่บ้านหนูอะ เหมือนหนูไปเที่ยวบ้านแบบไปเที่ยวที่อื่นแล้วหนูแบบว่าไปเที่ยวบ้านเพื่อนแล้วแบบว่าหนูไปเห็น
อ่า
ครั้งแรกก็เป็นรูปปั้นตอนที่เขาเดินคู่กับหนูอะตัวเขาเหลืองแบบเหลืองทั้งตัวเลยอะเหมือนแบบเป็นรูปปั้นเดินคู่กับหนูไปอะ
อ่า ครับ
แต่พอเวลาเขาได้ไม้กระเท้าแล้วอะ
ก็ ก็
เขายืน
ที่ว่าอะไรนะเดี๋ยวที่ว่าปู่บอกว่า โชคมันจะอยู่กับเองอ่ะประมาณนี้อ่ะอ่า
กับหนู บอกอะ
นั่นแหละ
เขาบอกโชค
เอาบ้านเลขที่เลย เพราะว่า
น่ะถ้า
เพราะว่าโชคที่ปู่พูดแบบนี้เป็นปริศนาคืออะไร โชคไม่ได้อยู่ที่ไหนโชคอยู่กับเราเราเห็นอะไรเรารู้อะไรนั่นแหละคือโชคของเราเราอยู่ที่ไหนนั่นแหละคือโชคของเรา อ่าอย่าลืมหนึ่งบ้านเลขที่
นั่นแหละพี่บ่าวโอ้โหเนี่ยหนูมั่นใจละ
สองอายุ
อายุหนู42เดือนสิงหานี่จะ43
อ่า ไม่แน่นะเพราะว่า
พี่บ่าวหนูบอกตรงเนี่ย หลวงปู่ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์แบบหน้าหลวงปู่เด๊ะเด๊ะที่หนูก็มานั่งคิดเชื่อไหมหนูรู้สึกตัวตี
อืม
5:30อะหนูนอนไม่หลับเลยอะ
อือฮึ
หนูจะโทรหาว่าตี 5:30หนูคิดในใจแบบ
<chuckles>
หนูไม่เคยฝันอย่างนี้เพราะว่าที่ว่าพี่บ่าวเล่าให้ฟังว่าคนนั้นเห็นแบบว่าเป็นเงาแต่เนี้ยหนูไม่ได้เห็นเป็นเงาเห็นเป็นตัวตนเห็นเป็นเขาเห็นเป็นรูปร่างเขาได้เดินคู่กับเขาได้คุยกับเขาได้เห็นฟันซีกหนึ่งข้างล่างโอ้โหแบบโอ้โหพี่บ่าวแบบหนูตื่นมาหนูสาธุเลยอะหนูบอกขอให้ลูก
อืม อืม
มีโชคมีลาภขอให้ลูกมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะหลวงปู่หนูพูดอย่างนี้เลยอะ
อือฮึ นั่นแหละ
โอ้โหจริงพี่บ่าว
หนึ่งบ้านเลขที่สองอายุ104ใช่ไหมบ้านเลขที่
อันเนี้ย ใช่จ้ะบ้านเลขที่104แล้วอายุหนู42ย่าง43
42ย่าง43เนี่ยมันไม่ไปไหนหรอกมันก็จะอยู่นี่แหละ เพราะว่าเลขงวดเมื่อกี้มันออก246
อืมจ้ะ 426จ้ะ246
246เห็นไหมมันก็มาตรงกับอายุตัวเองก็42
จ้ะ 42ย่าง 43 จ้ะ
ใช่ ย่าง43ไม่แน่นะมันอาจจะเป็น 234ก็ได้นะ
เดี๋ยวคืนนี้หนูจะรอ จ้ะหนูอาจจะคืนนี้หนูจะซื้อหวยลาว
ลองดูลองดูลองดู
หนูจะรอดูชุดนี้แหละจ้ะโอ้พี่บ่าวจริงหนูตอนที่พี่บ่าวเล่าเขาฝันว่าคนนั้นเห็นเป็นเงาคนนี้เห็นเป็นเงาแต่เนี้ยหนูไม่เห็นเป็นเงาหนูเห็นเป็นตัวเป็นตนได้นั่งได้ยืนคุยกับเขาเขามาเกาะแขนเดินโอ้โห
นั่นแหละ ปู่ไม่ได้อยู่ไหนหรอกปู่ก็อยู่กับเรานั่นแหละเห็นไหมเรา เดี๋ยวเอางี้ พี่ขอเอาเสียงลงเด้อเพราะว่าไง เพราะว่าพี่พูดไม่มีใครเชื่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย ไม่เป็นไรพี่บ่าวหนูไม่กล้าไม่ต้องเอาเสียงหนูหรอกให้พี่บ่าวแหละนะคุยไปเลยพูดไปเลยพูดตามที่หนูไอเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาคำยืนยันของคนจริงๆอ่ะเพราะว่า
เพราะว่าหนูพูด
ช่วงนี้กระแสพี่
วกไปวนมาเดี๋ยวคนอื่นเขาจะฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อพี่นี่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เขา เขายิ่งอยาก ได้ยินประสบการณ์
จ้ะ
จากคนจริงๆนี่คือหนึ่งประสบการณ์ของเรา
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ทั้งที่เราไม่เคยได้ฝันเห็นหลวงปู่เลยแล้วอยู่มาวันหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
หนูได้บูชา วัตถุมงคลของปู่ไป เห็นไหมพี่ก็เคยบอกว่า
จ้ะ เนี่ยที่ หนูบอกพี่บ่าวว่าเมื่อวานที่หนูบอกหนูอยากได้ที่ว่าบูชาบนรถอะที่หนูอยากได้ที่แบบพี่บ่าวบอกงั้นเดี๋ยวพี่ลดให้เดี๋ยวเอาเดี๋ยววันอาทิตย์หนูจะโอนเนี่ยลายเนี่ยคือลายที่บ้านไงอีกอันหนึ่งเมื่อวานคือลายที่โรงงานไง
อืม อืม อืม
มันมีอยู่สองลายเดี๋ยวหนูก็กล่าวว่าเดี๋ยวหนูโอนไปหนูก็จะส่งไปในลายนี้แหละจ้ะ
อืม อืมฮึได้นี่แหละก็คือปู่แก
จ้ะจ้ะ
นิมิตให้เห็นไง
โอ้โหแบบ พี่บ่าว หนูมั่นใจล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละหลวงปู่สวงของแท้เลยแหละหนูแบบโอ้โหหนูปลื้มมากหนูได้เขาได้เกาะแขนหนูเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบเดินอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม้กระเท้ามาแล้วเองก็กลับได้แล้วเขาว่าเองกลับไปได้แล้วเขาพูด
อ่าฮะ อืม เห็นไหมเออแล้ว ลืมถามแล้วที่ว่าจะเอาปู่ไปไว้ในรถใช่ไหม
จ้ะที่หนูบอกพี่บ่าวเมื่อวานน่ะ
อ้าว ขอทะเบียนรถด้วยหน่อย
แต่ทะเบียนรถ9 9อะไร4948จ้ะ
4948นะเห็นไหมเลขมันตรงกันหมดนะ
4948 จ้ะ
เลขมันตรงกันหมดเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
49กับ64นี่ก็ คล้ายกันนะ แล้วก็
จ้ะ
24อายุตัวเองก็42บ้านเลขที่ยังมี4อีก
ใช่จ้ะ 104จ้ะ
ใช่104
จ้ะจ้ะจ้ะ
นี่แหละ ไม่ไปไหนละโชควันนี้อยู่นี่แหละ
จ้ะพี่บ่าวสาธุขอให้เป็นจริงอย่างนั้นสักที
จริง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  ปู่มาให้ละปู่มาให้ละโอ้เลขสวยนะ48
จ้ะ
49 49
จ้ะพี่บ่าว
ขอให้โชคดีนะวันนี้
จ้าจ้าพี่บ่าวจ้ะขอบคุณมากจ้ะพี่
ศรัทธามีบารมีเกิด
จ้ะ จ้ะจริงๆพี่บ่าวหนู เต็มร้อย
<laughs> ครับผมขอบคุณมากนะที่มาเล่าฝันให้ฟัง
จ้าจ้า จ้า จ้าจ้าพี่บ่าวจ้าจ้า
ครับผมโชคดีครับตอนเย็น
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ